เมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ท่านผู้ชมครับเป็นการเปิดตัว ลงพื้นที่ครั้งสำคัญ จริงๆเนี่ยตั้งแต่เช้า ก็ปรากฏว่ามีการโพสต์ภาพ คุณพ่อซึ่งใช้เวลาช่วง2 วันที่ผ่านมาก่อนจะปรากฏตัวกับมวลชน ไปเล่นน้ำกับลูกใช่ไหมหรือไปเดินริมทะเล
น้องพี่พิมพ์ ค่ะ
แล้วก็เป็นภาพเปรียบเทียบ2ช่วงเวลาขณะพี่พิมพ์ยังเด็ก
กับภาพปัจจุบันค่ะ
นี่คุณพิธาโพสต์ลง IG Story แล้วจากนั้น ก็มีปฏิบัติการลงพื้นที่อย่างที่ผมบอกเริ่มต้นที่ชายหาดพัทยาท่ามกลางสายฝนครับทุกผู้ชมฮะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมกับสสบัญชีรายชื่อเบญจาแสงจันทร์และทีมงานก้าวไกล พบประชาชนหน้าโรงแรมเดอะนาวชายหาดจอมเทียน บรรยากาศคึกคัก โดยคุณพิธา ได้ปราศัยช่วงหนึ่งกลางสายฝน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้พวกเราจัดตั้งรัฐบาล ถึงแม้พวกเขาจะไม่ยอมให้ผมเป็นนายก ผมก็จะลงมายืนอยู่กับพวกคุณ จะไม่ทิ้งพวกคุณ ว่าแต่ว่า เขาจะให้เลือกตั้งกันมาทำไม พอเลือกมาเป็นพิธาก็เลือกกันไปพอเป็นพิธีใช่ไหม แต่พวกเราหมดหวังกันไม่ได้ยอมแพ้ไม่ได้ ในเมื่อ
เราลงเรือลำเดียวกันแล้วทั้ง 8 พรรคจะต้องตั้งรัฐบาลของประชาชน รัฐบาลของประชาชนที่รักษาสัจจะที่เคยให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นตนจะไม่มีวันยอมแพ้ เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจของเผด็จการที่อยู่กับพวกเรามาเป็นเวลานาน แล้วก็ยังบอกต่อด้วยนะคะว่าถ้าตอนนี้เรือกำลังรั่วอยู่ จะให้เสียสละออกจากเรือ หรืออยู่ซ่อมเรือไปด้วยกัน เราก็ต้องช่วยกันอยู่ซ่อมเรือใช่ไม่ใช่ถ้าพวกเราทั้ง 8 พรรคที่ประชาชนเลือกมาช่วยกันซ่อมเรือ อุดรอยรั่ว ซ่อมเรือให้เข้มแข็ง แล้วให้คนอื่นๆขึ้นเรือมา เรือมันก็จะถึงฝั่ง
ขอแค่
เรารักษาสัจจะ หาเสียงมาตั้งนานขึ้นเวทีดีเบตมาไม่รู้กี่ครั้ง ที่มาขอคะแนนขอความไว้วางใจจากประชาชน ไม่มีความหมายเลยหรือ แล้วเราจะเลือกตั้งมาทำไม
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ถ้าเรือมันรั่วอยู่คุณจะให้คนเสียสละออกจากเรือหรือจะให้อยู่ซ่อมเรือด้วยกัน อยู่ซ่อมเรือ อยู่ซ่อมเรือ ถ้าเรือมันรั่วเราจะถีบเรือเราลงไปไหม ไม่ถีบ เราก็ต้องอยู่ช่วยกันซ่อมเรือใช่ไม่ใช่ ถ้าพวกเราทั้ง8 พรรค ที่ประชาชนเลือกมา ช่วยกันซ่อมเรือ อุดรอยรั่ว ทำเรือให้เข้มแข็ง แล้วให้คนอื่นๆขึ้นเรือมาเรือมันก็จะถึงฝั่ง ขอแค่เรารักษาสัจจะ หาเสียงมาตั้งนาน ขึ้นเวทีดีเบตมาไม่รู้กี่ครั้ง ลงพื้นที่มาขอคะแนน ขอความไว้วางใจจากประชาชนไม่มีความหมายเลยเหรอ ประชาชนไม่มีความหมายเลยเหรอ แล้วจะเลือกตั้งกันมาทำไม แล้วชี้มาเลยที่จะเอาใครมาเลยนะ ชี้มาเลย ใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ ผมบอกอย่างเดียวว่าผมไม่ยอม ถ้าเรือมันรั่ว ก็ต้องช่วยกันอุดรู ช่วยกันซ่อม ไม่ใช่มาถีบเพื่อนออกจากเรือ และไม่ถีบประชาชนออกจากเรือด้วย 25 ล้านเสียง สู้ 250 เสียงไม่ได้ให้มันรู้ไหม
ประโยคสำคัญก็คือวิธาบอก ไม่ยอมให้ใครถีบออกจากเรือโดยระบุว่าพี่น้อง
ใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ รู้แต่อย่างเดียวว่าผมไม่ยอม ถ้าเรือมันรั่วก็ต้องช่วยกันอุดช่วยกันซ่อม ไม่ใช่จะถีบเพื่อนออกจากเรือ และไม่ถีบประชาชนออกจากเรือด้วย 25 ล้านเสียงสู้ 250 เสียงไม่ได้ ให้มันรู้ไป
เสร็จจากจุดนี้จะเห็นว่ากลางสายฝน กว่าจะฝ่าผู้คนกลับออกไปได้ก็ใช้เวลาพอสมควรเนี่ยหลังเสร็จสิ้นการปราศัยเพราะจุดนี้ คนมารอกันเยอะแล้วก็ไม่หวั่นไหวกับสายฝนแต่ประการใดคือปักหลักรอ
ค่ะ
ต่อเนื่องไปที่จุดที่สองท่านผู้ชมครับ เสร็จจากนี้ก็ไปที่ตำบลบ่อวินที่ศรีราชาชลบุรี คุณพิธาก็ต้องเปลี่ยนเสื้อจากสีฟ้าเพราะมันเปียกมาเป็นเสื้อยืดสีดำตัวนี้ ที่ใต้สะพานแยกปากร่วม เป็นบรรยากาศอย่างที่เห็น แล้วก็มีการปราศัย เน้นย้ำ บอกกับทุกคนว่าก้าวไกลก่อนเลือกตั้งเป็นยังไงหลังเลือกตั้งยังเหมือนเดิมก็คงจะต้องการสื่อความหมายที่ส่งสัญญาณมาจากพัทยาว่ารักษาสัจจะ โดยระบุ เลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมา พี่น้องประชาชนเดินทางจากต่างประเทศต่างจังหวัดหรือปากซอยออกไปเลือกตั้ง ลำบากลำบนขนาดไหน คุณพิธาขึ้นเวทีบอกว่ามาหลายเวทีเสียงแหบมา2 เดือนยังแก้ไม่หาย เขาถามวิสัยทัศน์จุดยืนคุณสมบัติ มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง ถามนโยบายการเมืองจุดยืนต่อประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นอย่างไร ถามแล้วก็ตอบแล้ว รวมถึงประเด็นอื่นๆคุณพิธาบอกนะครับท่านผู้ชมครับว่าประชาชนได้ตรวจสอบนโยบายแล้ว ขณะเดียวกัน พอมาวันนี้ ก็ยังยืนยันในสิ่งที่ได้ประกาศเอาไว้ แต่ไม่รู้คนอื่นเป็นอย่างไร สัจจะที่มีให้กับประชาชนไว้จำได้นะ พูดอย่างหนึ่ง หลังเลือกตั้งพูดอีกอย่างหนึ่ง ประชาชน จะลงโทษเขา ประชาชนอย่าเพิ่งสิ้นหวัง ใครจะปล่อยมือก้าวไกลให้เขาปล่อยไปขอประชาชนอย่าปล่อยมือซึ่งกันและกัน จะสู้ไปจนถึงสุดท้าย ช่วยกันตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชน จะไม่ปล่อยมือประชาชนแน่นอน
มาชลบุรีแล้วสดชื่นมากๆ ยังจำผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่า เขาบอกว่าให้ไปเวทีดีเบตผมก็ไป มีเวทีดีเบตที่ไหนก้าวไกลไปหมด เสียงหาเสียงแห้งแบบนี้2 เดือนมาแล้วยังแห้งไม่หายเลย ผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไง สัจจะที่มีให้กับประชาชนไว้ ผมจำได้ ก่อนเลือกตั้งพูดอย่างหนึ่ง หลังเลือกตั้งพูดอีกอย่างหนึ่งประชาชนจะลงโทษเขา เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งสิ้นหวัง ใครจะปล่อยมือก้าวไกลให้เขาปล่อยไป ขอประชาชนอย่าปล่อยมือเป็นพอ
ท่านผู้ชมฮะ เสร็จจากจุดนี้อันนี้ศรีราชา ไประยอง ที่นั่นมีงานสุราก้าวหน้าพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์ เป็นจุดตลาดดีโอโซนของระยองท่านผู้ชม ผู้คนก็หนาแน่น คุณพิธาเดินทางไปถึงสักทุ่มครึ่ง ก็เป็นการพบปะประชาชน ช่วงที่ได้พูดจาปราศัยลักษณะเป็นการสนทนาบนเวทีแต่สุดท้าย ก็พูดการเมืองนี่แหละ ระบุ เรื่องกรณีของนโยบายสุราก้าวหน้าก็เป็นนโยบายที่ก้าวไกลต้องการจะยืนยันเช่นเดียวกันก็คือรักษาสัจจะก่อนเลือกตั้งอย่างไรหลังเลือกตั้งเหมือนเดิม แล้วก็บอก เชื่อว่ายังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของการตั้งรัฐบาลวันที่ 27 แม้นายกรัฐมนตรีจะไม่ใช่ผมแล้วก็ตาม ผู้คนก็เชียร์ จนกระทั่งเจ้าตัวบอกนี่ผมยังไม่ได้หมดสิทธิ์เป็นนายกนะบอกไว้ก่อน
แค่ส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยเท่านั้น แต่สิทธิการเป็นแคนดิเดตนายกยังอยู่เต็ม 100% แน่นอน
แต่ก้าวไกลเอาประเทศมาก่อนเอาบ้านเมืองมาก่อน แล้วก็บอกต่อไป สิ่งสำคัญ ผมจะเป็นนายกหรือไม่ไม่สำคัญ ก้าวไกลเป็นรัฐบาลหรือไม่ไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือการรักษาสัจจะกับการหาเสียงต่อประชาชน ยุติการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเผด็จการ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าก่อนเลือกตั้งพูดอะไรไว้เคยให้สัจจะกับประชาชนไว้ยังไง ต้องรักษาให้ได้ แล้วบางช่วงบางตอนเนี่ยท่านผู้ชม คุณพิธา ก็พูดถึงกรณีใครเคยดูผมดีเบตผ่านช่องไอทีวีบ้าง นั่น
ที่ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ที่พี่น้องประชาชนเคยให้ความไว้วางใจ
ไปดีเบตมา ใครเคยดูผม ดีเบตผ่านช่องไอทีวี
อย่างถล่มทลาย
บางช่วงบางตอนก็ยังพูดถึงประเด็น
เมื่อ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา
มาระยองก็นึกถึงสุนทรภู่
แล้วก็มั่นใจว่า
สุนทรภู่
แม้ว่า
บอกไว้ว่ายังไง
อยู่ในสภานะตอนนี้
บอกไว้ว่ายังไงท่านผู้ชม
แน่นอนนะ
ใจมนุษย์เนี่ยมันได้ยังไงนะ
แล้ว สอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
นี่มีการยกกลอนสุนทรภู่
ตอนที่ผมเดินออกจากสภา
สุดท้าย
มี
เน้นย้ำเรื่องรักษาสัจจะ
พี่น้องสื่อมวลชนทำข่าวเยอะแยะมากมาย
เน้นย้ำว่าอย่าปล่อยมือกัน
ไทย PBS ก็ทำ
ใครเขาจะถีบเราลงจากเรือเราบอกเราไม่ลง
ไม่มีใครเห็นพิธาเดินออกจากสภา
เราจะชวนพวกเขากลับมารักษาสัจจะ
จากช่องไอทีวีบ้างยกมือให้ดูหน่อยนะ
ช่วยซ่อมเรือให้แข็งแรง แล้วเดินหน้าไปด้วยกัน
แต่ว่ายังไม่หมดสิทธิ์เป็นนายกนะบอกไว้ก่อน แค่ ส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทยเท่านั้นแต่สิทธิในการเป็นแคนดิเดตนายกยังอยู่เต็ม 100% แน่นอนครับพี่น้อง มาถึงระยองต้องนึกถึงคำของสุนทรภู่ แล้วให้สอนไว้ว่าหากอย่าถึงใจมนุษย์ มันสุดคดเคี้ยวเหนือกำหนดเหรอ อย่าให้ต้องให้นึกถึงคำของสุนทรภู่ ให้นึกถึงเสียงของประชาชนไว้อย่างนั้นดีกว่าเยอะเลย ตอนที่ผมเดินออกจากสภา มีพี่น้องสื่อมวลชนทำข่าวเยอะแยะมากมายไม่มีใครเห็นพิธาเดินออกจากสภา จากช่องไอทีวีบ้างยกมือให้ดูหน่อยเลย ดีเบตมากมายหลายช่องใครเคยเห็นพิธาดีเบตออกช่องไอทีวีบ้างยกมือให้ดูหน่อยเลย ตอนนี้อยากดูว่าไอทีวีเขาถ่ายทอดสดอยู่บ้างใครบอกผมได้บ้างว่าต้องกดช่องไหนเนี่ย มันไม่มีใครหรอกครับที่เลือกคนคนนี้มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะดูการดีเบตจากช่องไอทีวีไม่มี เพราะฉะนั้นผมมั่นใจเหลือเกินครับในความบริสุทธิ์ของผมทั้งในแง่ของหลักการแล้วก็ในแง่ของหลักฐาน แล้วก็เชื่อเหลือเกิน ว่าจะได้เดินกลับเข้าสภา และเผลอๆจะได้เดินเข้าทำเนียบรัฐบาลด้วย
นี่ ก็มีความเชื่อมั่นเรื่องกรณีของการสู้คดีไอทีวี ท่านผู้ชม นี่คือคุณพิธาไปงานสุราก้าวหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีหน้างี้แดงจ้ะ